เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Roblox กับ map ลิฟต์นรกนะ ซึ่งเอ่อรอบนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเล่นให้ดูนะแต่ผมมาแจกหลักสูตรการโกงนะครับผมนะ ถามว่าเอ้าเออหลักสูตรการโกงอะไรเหรอพี่อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่าคลิปนี้มันมีคนแบบว่าทำสอนมาแล้วหรือยังเนาะแต่ผมว่าผมเห็นบังเอิญนะต้องพูดว่าบังเอิญ ผมก็เลยแบบว่าเอามาแจกจ่ายพี่น้องในช่องนี้เนาะซึ่งก็คืออียาความเร็วกับรองเท้า super jump เนาะ ด่านบางด่านเนี่ยมันก็ต้องใช้แบบว่าความเร็วด้วยบางตัวละครเนี่ยคือเรากระโดดข้ามหัวมันก็วิ่งมาตุยหลังเราได้อยู่ดีนะฮะ ใครมันเปิดซาวจิ้งหรีดอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคโอเคเราเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็คืออีน้ำยานี้กับรองเท้านี้เนาะพอเรากินไปปุ๊บแอนิเมชันอ่ะมันกำลังกระดกใช่ไหม ก็คือกดก่อนที่แบบแอนิเมชันมันจะสิ้นสุดเราก็จะได้ความเร็วแล้วก็ super jump เนาะ ผมไม่บังเอิญเจอนะผมก็เลยเอามาแจก แล้วก็ เราไม่สามารถ ถอดหรือว่าเปลี่ยนของได้นะก็คือกดไปแล้วกดไปเลยอย่าไปทะลึ่งแบบว่า อยากเปลี่ยนรองเท้าอะไรเงี้ยความสามารถของไอ้น้ำยามันจะหายนะครับ ก็คือ พยายามอย่าเอามือไปโดนไอ้ตรงช่องสองอย่างนี้เนาะ อะไรกันวะนะ แล้วก็ยามันมี cooldown นะครับ อะไรวะนะ <laughs> ก็ต้องรอสักพักหนึ่งก็คือวิธีการทำเนี่ยมันก็ง่ายนะครับผมนะก็คือ แป๊บนึงนะรอ cooldown ก่อนพอมันกำลังกระดกกินปุ๊บอ่าเนี่ยเห็นไหม เราก็จะได้ความเร็วนะบวกกับ super jump เรียกเลยว่าโคตรโกงนะครับผมนะหลักสูตรนี้ ซึ่งโกงไม่โกงโกงไม่โกงอะนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ดูนี่ดูนี่เป็นไง โกงไม่โกง ดูเอง นะก็ตามนี้นะผมนะเอาหลักสูตรการโกงนะเป็นช่องบั๊กของเกมนะมาแจกนะผมนะงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมนะสวัสดีครับ